MALAYSIA Pavilion มาในคอนเซปต์ที่ว่า Weaving a Future in Harmony ซึ่งสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่มีชีวิตชีวาของมาเลเซีย ผ่านการออกแบบสถาปัตยกรรม ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าทรงเกล็ดผ้าทอพื้นเมืองดั้งเดิมของมาเลเซีย ภายนอกครับ ใช้ไม้ไผ่มาถักทอให้เป็นผนังในรูปแบบที่เป็นลวดลายริบบิ้น ที่สื่อถึงลักษณะของผ้าทรงเกล็ด การเอาศิลปะพื้นบ้านมาเป็น DNA ของสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็น character หนึ่งที่เด่นชัดในงานออกแบบของเคนโกคุมะสถาปนิกชาวญี่ปุ่นที่ออกแบบงานนี้ครับ ข้างในจะมี Cultural Hall ที่นำเสนอวัฒนธรรมในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่อาหารที่หลากหลายของมาเลเซีย เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดผ่าน Tree of Harmony ที่เป็นศูนย์กลางของโถง แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเรื่องราวการพัฒนาประเทศ และก็เทคโนโลยีต่างๆ สิ่งที่ผมชอบครับ ก็คือ Passage of Progress ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของแต่ละรัฐจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ไปสู่อนาคต ถ้าเทียบกับอุซเบกิสถานที่เน้นไปที่ความรู้แล้วเนี่ย มาเลเซียเลือกเน้นไปที่ความสามัคคี การถักทอความแตกต่างให้เป็นความเข้มแข็ง แม้การจัดแสดงภายในจะดูค่อนข้างเรียบๆ ดูโบราณนิดๆ แต่คอนเซปต์โดยรวมผมว่าก็น่าสนใจนะครับ ที่เขานำเสนอประเทศในด้านที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่อนข้างมาก แต่ก็สื่อว่าประเทศมีความสามัคคี มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผ่านการถักทอของลายผ้าประจำชาติ